สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสอนเรื่องของการเข้าเว็บไซต์นะครับ อันดับแรกเลยเราก็เปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมา แนะนำให้เป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ พิมพ์เลยครับดำรงธรรมนะฮะ moi go th slash service มี www หรือไม่มีก็ได้นะครับผม แบบนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพิมพ์แบบมี www ให้ slash service ครับ เข้าได้ทั้งนั้นนะครับ ถัดมาเราจัดการกรอก username password นะครับ ที่จะเข้าใช้ระบบให้ถูกต้องนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ กรอก username password ให้ถูกต้องนะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ ขณะนี้เราก็เข้ามาที่หน้าแรกนะครับของระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวเมนูการใช้งานสักเล็กน้อยนะครับ ด้านบนนะครับเป็นเมนูหลักนะครับ ด้านล่างเป็นเมนูย่อยนะครับ เลือกที่ระบบรับเรื่องร้องทุกข์ก็จะมีเมนูย่อยนะครับ บันทึกเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ รายการร้องเรียนร้องทุกข์ อันนี้สำหรับโมบายแอปพลิเคชันนะครับ รายการร้องเรียนร้องทุกข์ อันนี้สำหรับเว็บไซต์ ร้องเรียนร้องทุกข์ทั้งหมด เรื่องที่ใกล้กำหนดต้องติดตาม เรื่องที่เกิน เจ็ด วัน เรื่องที่เกิน สี่สิบห้า วัน เรื่องที่เกิน ห้าสิบสอง วันนะครับ การรับส่งติดตามนะครับ อันนี้คือเรื่องของการส่งต่อเรื่องร้องทุกข์นะครับ รายการนะครับ ผู้ถูกร้องทุกข์นะครับ ก็จะมีเรื่องของผู้แจ้งรวมอยู่นี้ด้วยนะครับ นิติบุคคลที่ถูกร้องบุคคลที่ถูกร้องอยู่ที่นี่นะครับ ระบบรายงานต่างๆ เราจะมาเรียกใช้ที่นี่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราเข้าไปที่หน้าจอต่างๆนะครับ เราก็กลับมาได้นะครับ กลับมาหน้าจอหลักโดยการกดที่ตัวปุ่ม Home ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้นะครับ โลโก้หลักของศูนย์ดำรงธรรมของเราจะเป็นโลโก้ด้านซ้ายนะครับสำหรับหน่วยงานต่างๆที่จะเอาโลโก้ของหน่วยงานจังหวัดตัวเองใส่ลงไปนะครับ ก็สามารถใส่ลงไปได้ในนี้เป็นหน่วยงานกลางจะมีโลโก้แบบนี้นะครับ ถัดมาด้านขวานะครับ ตรงนี้เป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่มีเรื่องของเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาในระบบของเรา หรือมีการส่งต่อเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาในระบบของเรา ก็จะมีตัวแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีเรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านโมบายแอปพลิเคชันเข้ามานะครับ ผ่านเว็บไซต์ ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ตรงนี้จะเข้ามาที่ทางหน่วยงานกลางนะครับ หน่วยงานตามจังหวัดต่างๆ จะไม่ได้รับเข้ามานะครับ พอเรานะครับเลือกเปิดนะครับ อันนี้ก็มีร้องเรียนเข้ามาหลายเรื่องนะครับ ก็จะเปิดเรื่องของการร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ นะครับ ตัวอย่าง ถัดไปนะครับ เมนูตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีนะครับ ก็คือเปลี่ยนธีมนั่นเอง ตรงแถบด้านบนตรงนี้ผมเป็นสีฟ้านะครับ บางท่านอยากได้เป็นสีชมพู กดเลือกตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอ log on ครั้งต่อไปตัวสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ มาดูนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ส่วนกลางนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของการดูข้อมูลส่วนตัวหรือออกจากระบบเรามาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ คู่มือการใช้งานระบบนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอด้านนี้ตรงกลางเป็นแดชบอร์ดนะครับ แดชบอร์ดของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นหน่วยงานกลางก็จะมีแดชบอร์ดรูปแบบนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เมนูเรื่องของการเพิ่ม widget นะครับอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไป เดี๋ยวผมจะ มาสอนนะครับวิธีการใช้งานในส่วนอื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม